วันนี้ครับวันที่1 มกราคมนะครับ เรามาอยู่ที่ หนองน้ำแถว บึงท่ามะไฟหวานนะครับ
พร้อมด้วยตาอ่อน
พร้อมด้วยตาออด มานำทีมงานแผนกกองเชียร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู เอาอย่างไส้ล่ะ อ๋อ เดี๋ยว ไปหา ถุงก่อน มะม่วงออก โอ้ขาดแล้ว